มื้อนี้เฮียเราก็ได้มาอยู่โคกของอีพ่อกับอีแม่เนาะ ก็เลยว่าสิลองไปหาห้างกระต่ายเบิ่ง ว่ามันสิยังคือเก่าบ่ โคก นาโคกขี้กระต่ายเฮานี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอุปกรณ์ก่อน อันนี้พ่อเฒ่าห้างซิงไว้ให้ตั้งแต่พุ้นล่ะ สิมาดักเบิ่งมื้อนี้ก็เลยสิมาลองเอาไปเบิ่งว่ามันได้การบ่ ไป พาไปเบิ่ง ยังบ่บู อู้ ซิง ซิงห้างกระต่ายยังอยู่พี่น้อง อู้ ใส่ได้ ใส่ได้ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งขี้มันก่อนว่ามันมีบ่กระต่ายอยู่หัวนาเฮา ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮียเราพาไปเบิ่ง นี่ ตอนนี้เฮียเราไปสำรวจว่ามีขี้กระต่ายอยู่หัวนาเฮานี่มันสิมีคือเก่าบ่ คันมีมื้อแลงนี่ นี่เราจะพาห้างกระต่ายเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ต้นยุง นี่เราปลูกถิ่มไว้พี่น้องเอ้ย 3 ไร่ 4 ไร่นี่ล่ะ ตอนนี้เฮียเราก็มาอยู่กลางป่าละเมาะนะพี่น้องเนาะ หม่องที่กระต่ายเคยลงมา เดี๋ยวเฮียเราจะพาสำรวจพื้นที่ว่าเฮาสิดักแห้วหม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาฮอดแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็คือดอนที่กระต่ายลงมาดูๆ นี่ มีฮอดฮอยนำพี่น้อง โอ้ พอดีเด้อ คันมีมันจะมีขี้พี่น้อง เดือน 5 เดือน 6 ฝนตกใหม่นี่ กระต่ายจะออกมาแถวนี้ล่ะ อุ้ย อู้ กระต่ายป่า นี่เราจะพาล่ากระต่ายมื้อนี้ ต้องเบิ่งขี้มันก่อนมีบ่ สำรวจกันนะพี่น้องเอ้ย ครับ มาสำรวจเบิ่ง คันมี จะมีขี้นะพี่น้องเนาะ พี่น้อง นี่แหละครับ ขี้กระต่าย นี่ นี่ โอ้ สุดยอดเลยขี้กระต่าย เห็นบ่พี่น้อง ขี้กระต่าย มาถืกทางแล้วพี่น้องเอ้ย เฮียเราจะพาล่ากระต่าย สุดยอดจริงๆ มันก็นะ มันก็นะ หาอีก หาอีก โคกหัวภูดิน อำเภอเสลภูมิพี่น้องเอ้ย ป่าหลาย สุดยอด สุดยอด หาอีกก็นะ ขี้ใหม่ๆ พี่น้อง เฮียเราฟันธงเลยว่ามีแท้ๆ ต้องได้กินส้มกระต่ายแท้มื้อนี้ นี่เราต้องมานั่งคิดก่อนว่ามันจะลงปล่องใดเนาะ ปกติ ปกติกระต่ายนี่จะลงมาแถวๆ นี้ ต้องหาบ่องดักก่อนพี่น้อง หาบ่องดักก่อน โอ้ มันซ่อนพี่น้อง มีอีหลีกระต่ายป่านี่เหลืออีหลีพี่น้อง โคกหัวภูดิน นาดอนขี้กระต่ายของพ่อกับแม่เฮียเรานี่ล่ะ ตั้งแต่เฮียเราน้อยๆ พุ้นล่ะ ตอนนี้ก็ยังคือเก่าอยู่ กระต่ายป่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง เป็นป่าละเมาะที่กระต่ายชอบลงมาหากินนะพี่น้อง หากินตามธรรมชาติมัน ดักซิงดักหยังสิต้องเพียดไม้พี่น้อง ต้องเพียดไม้ เพื่อที่ให้มันเป็นช่องแบบนี้เนาะ ยามกระต่ายแล่นมาให้มันตำไปเลย ตำซิงเฮาก็เสร็จเลยพี่น้อง เดี๋ยวสำรวจไปเรื่อยๆ ก่อน พาพี่น้องสำรวจพี่น้อง ป่าละเมาะ อยู่หัวนานี่ล่ะ หัวนาของพ่อกับแม่เฮียเรานี่ล่ะ โคกหัวภูดินนี่ล่ะ สะเลภูมิ ป่าละเมาะตัวนี้ก็ประมาณพื้นที่เกือบ 10,000 กว่าไร่เนาะพี่น้องเนาะ ติดอำเภอเส ติดตำบลนาเมือง ติดตำบลกลางหลายพี่น้อง พื้นที่นี่ ป่าละเมาะ พอแล้วพี่น้อง นี่เป็นขี้กระต่ายนะพี่น้องเนาะ ขี้กระต่ายนั่นนี่ แต่ว่าก็ยังขี้ไปโดนแล้ว ตั้งแต่ก่อนฝนตกพี่น้องนี่ มันมานี่ แต่ก่อนฝนตกพุ้นล่ะ ขี้เก่าแล้ว แสดงลงมาแถวนี้อยู่พี่น้องนี่ อยู่ได้เฮียเราเห็นบ่ ขยับขยี้มัน คือยาลูกกลอนนี่ล่ะพี่น้อง แสดงว่ากระต่ายลงมาแถวนี้อยู่ แต่ว่ามันจะก่อนฝนตก มันจนมันแห้งแล้วพี่น้อง แสดงว่าเฮียเราจะพาไปลัดทางไหนเนาะบัด ฟังทางไหนเนาะบัด แต่ว่ามีแท้พี่น้อง มี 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 เห็นบ่ เพิ่นขี้ไว้นี่ นี่ ขี้กระต่ายเหมือนพี่น้องพี่ เสร็จลงอ่าวนี่อยู่ ลงอ่าวนี่อยู่ แต่ว่าลงมาเป็น 2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง มันแห้งก่อนฝนตก เพราะว่าฝนตก นี่ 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 โอ้ แสดงว่าตัวใหญ่เติบเด้พี่น้องเนาะนี่ โอ้ มีอีหลีพี่น้อง กระต่ายป่า ป่าละเมาะเฮานี่ เดี๋ยวต้องไปถามอีพ่อก่อนว่ามันลงมาดูบ่กระต่ายแถวนี้ เดี๋ยวนี้เราจะพามาห้างกระต่าย เขาว่าส้มกระต่ายนี่แซ่บส่ำส้มงัวเลย ซี้นแดงโอ่งโต้งคือกันเลยพี่น้อง มันเพราะกระต่ายนี่ก็จะมีขี้มันอยู่
มีขี้อยู่ติ
เออ เฮาห้างบ่
ขี้แล่นติหรือขี้จั่งใด
ขี้เป็นก้อนนั่นแหล้ว
ขี้น้อยๆ ขี้เป็นกองบ่
เป็นกองอยู่
โอ้ แสดงว่าบ่แล่นติ ปีกายนี่
เขามันแล่นไปจั่งใด
ปีกายนี่มันสิขี้แล่น ขี้ยายครับ
ยายบ่
คันขี้ก้อนสองก้อน มันบ่ตื่น
เป็นสี่ห้าก้อนพุ้นนี่ล่ะ
นี่กันนั้นมันสี่ห้าก้อนแสดงว่ามันอยู่แล้ว ปีกายนี่มันสิแล่น ขี้แล่น ผู้ห่างบ่มี
บ่ติดบ่ แต่มันลงแถวนี้อยู่เด้พ่อ ก่อนฝนตกนั่นล่ะ
เออ ลง พี่เดี๋ยวลงมาลุ่มพี่เดี๋ยว
มาหน้าเฮาพี่
หากินน้ำ ยังน้ำอยู่ไส
แต่ว่ายังอยู่เนาะ สิบ่หลายเนาะพ่อหึ
มีตัวหนึ่งสองตัวนี่ละ
ขั้วหนึ่งบ่หึ
คันออกลูกก็ออกลูกสอง
พ่อใหญ่ทองก็บ่ห่างจักเทื่อ
ก็สิได้สี่ ว่านั่นน่ะ แล้วมันมาเอามันห่างก็จะปีนั่นน่ะ
ผู้ใดมาห่าง
มันน้องบ่านะ
น้าตื้อบ่
มันไปเอาเมียทั้งพุ่น อัน ทั้งสารคามพุ่น มันฮู้จักหม่อง มันห่าง มันเฮ็ดคือรางนี่เด้
เหี่ยวยาวเลยบ่ ซิ่งยาว
เออ เฮ็ดคือรางนี่ ยาวส่ำนี่
ไปเหมือนขั้วเลยท่าน
หลังหนึ่ง หลังหนึ่งมันเถอะ
เห็นมานำกันนี่ไปหมดฝูงเลยเห็นบ่
เออ ถือสอง ถือสามเลย มันไปนำกัน
ดับแนว
มานี่ มันล้มปั๊บ มันก็สิยักแล้ว ยักไปเลย มันเฮ็ดเข่าไว้ เข่ามันสิล้มปั๊บ เข่ามันสิลึงกันไปเลยมันเถอะ เข่าอันด่างยาวๆ มันเถอะ ตายอยู่ในหั้นเลย อยู่ในอูเลย
มัดไปเลย
เออ ดึงไปเลย
ออกบ่ได้เลย
ออกบ่ได้ พลิกก็พลิกบ่ได้
บ่คือแห คันแหนั่น คือเฮาตึกปลาน่ะมันดูดออกได้จังซี่บ่พ่อ
แหมันก็ดูดออกบ่ได้คือกันน่ะเนาะ แต่มันสิลวงเข้าไปเลย นี่มันล้มปั๊บ
แสดงว่ามันยังอยู่กระต่าย
นี่มันล้มปั๊บ นี่มันก็เอ็นนั่น เข่ามันสิดึงกันเลยไปเลย เหยียดกิ่งนิ่งไปเลย
หลุดบ่ได้
เออ ประมาณนี้
บ่หลุด
บ่หลุด เพราะว่ามันล้มแล้ว ด่างมันล้มปั๊บแล้ว เข่าเทิงมันสิ กับเข่าล่างมันสิตึงใส่กันปั๊บเลยมันเถอะ มันเฮ็ด กูเบิ่งอยู่
คันบ่ไปยามคือตายเลย
อยู่ในหั้นน่ะ มันมาเอา เป็นตะขนของหายากนี่เอา คือเขาว่านี่ดีตัวนี้
บ่เป็นแมวตัว
เออ ขนกระต่ายนั่นแหละ